เนื่องจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในช่วงฤดูร้อนได้เกิดภาวะภัยแล้งถึงขั้นวิกฤตมากกว่าทุกปี ส่งผลให้น้ำกว๊านตื้นเขิน ไม่สามารถพายเรือข้ามไปยังวัดติโลกอารามได้
แก้วิกฤตน้ำแห้ง เรือเรือวัดติโลกอารามที่เราจะมาไหว้พระหลวงพ่อศิลาเนี่ย มันมาไม่ได้ แล้วก็คนเรือก็ขาดขาดรายได้ แล้วก็ น้ำแห้ง เราก็จะเวียนเทียนก็ ป้านายก็นำหารือ หลายๆฝ่าย คณะทำงานแล้วก็ชุมชนรอบกวานที่เขามีรายได้จากการพายเรือเนี่ย ว่า นักท่องเที่ยวจองมาก็เยอะ และทีนี้เราจะทำยังไง ปีนี้มันวิกฤตน้ำแห้ง เราก็ได้หารือกัน ก็ทุกคนก็บอกว่า เราทำขัวไปไหม ว่าทำขัวเนี่ย แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าเราทำขัวชั่วคราวมาช่วงเวียนเทียน ถ้าน้ำมาเรือสามารถล่องได้ เราก็รื้อขัวบุญเนี่ย
ในเพจสายด่วนคนพะเยาได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับขัวบุญว่า ได้มีกำหนดการรื้อถอนสะพานออก หลังเสร็จพิธีเวียนเทียนกลางน้ำในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการรื้อถอนสะพานแห่งนี้ออก
ไอ้รื้อนี่รื้อแน่นอน ถ้าเรือมาได้ แต่ตอนนี้เรือมาไม่ได้เนี่ย ทางชุมชนก็ไม่มีรายได้ วัดติโลกอาราม นั่งเรือพายไหว้พระนี่คือสโลแกนของเราเลย ยังไงก็รื้อคือหัวชั่วคราวแต่ขอให้ ขอให้เรือฝนตกน้ำขึ้นเรือล่องมาได้เนาะ ก็อยากขอความเมตตาจากหลายๆฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ขัวบุญถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ที่ส่งผลกระทบต่อการขาดรายได้ของเรือพาย และยังช่วยในการเดินข้ามไปไหว้พระทำบุญอย่างสะดวกสบาย แต่อย่างไรก็ต้องถูกรื้อถอนออก เนื่องจากฝนตกทำให้ปริมาณน้ำในกว๊านพะเยาเพิ่มสูงขึ้น การเดินทางด้วยเรือจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง